สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ผมชื่อพีครับ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่นานครับ ผมอยากมาแชร์วิธีผ่านกับดักในอุโมงค์ Spike Trap นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆมองที่เข็มที่ทิ่มลงมานะครับ ในห้องแรกนะครับ การจะผ่านแล้วแบบวิ่งไปทีเดียวนั้นนะครับ เราต้องให้เข็มทิ่มลงมา พร้อมกับใบมีดที่แกว่งไปมานั้นอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ เป็นจังหวะพร้อม ๆ กันนะครับ ที่เข็มจะทิ่มลงมากับใบมีดที่แกว่งมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ จากนั้นให้เราวิ่งไปทีเดียวให้ถึงสุดทางเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ยังไม่ได้ครับ เข็มต้องมาก่อนนิดนึงก็ได้นะครับ แล้วใบมีดมาก็ได้นะครับ ยังครับ เข็มมาไม่ได้ครับ เข็มมายังไม่ได้ครับ เข็มมีดมาไป
เข็มมีดมาปะ เข็มมีดมาปะ เข็มมีดมา
ไปครับผม วิ่งครับผม วิ่ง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 ครับผมแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ มันก็จะง่ายๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองทำวิ่งกลับให้ดูอีกทีนะครับ
Okay.
แบบนี้นะครับ เข็มจะทิ่มลงมาพร้อมกับใบมีดที่อยู่ตรงกลางนะครับ ถ้ามันไม่ใช่เป็นจังหวะเดียวกัน อย่างที่ผมบอกในตอนแรก มันจะผ่านไม่ได้นะครับ ยังครับ เข็มในจังหวะเมื่อกี้วิ่งได้นะครับ แล้วผมมัวแต่พูดครับ เข็ม ไปครับ วิ่ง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 ครับ โอ้ยโดนครับ โอ้ยตายแล้วครับ อายมากเลยครับผม ลองอีกทีนะครับ แก้ตัวเมื่อกี้ครับ เข็มปึ๊บไปครับผมจังหวะนี้วิ่งครับผมวิ่ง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 แบบนี้นะครับ ถ้าวิ่งเร็วพอแล้วไม่สะดุด มันจะผ่านมาได้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ครับ